สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปพิเศษนะครับผมที่เอ่อออกมานอกสถานที่นะ ณ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กันที่บรรยากาศงานนะครับผมสองแคว วอเตอร์ สปอร์ต พิษณุโลกนะครับผมก็จัดขึ้นนะครับผมเป็นครั้งแรก ครั้งแรกเลยนะครับที่มีการนำกีฬาทางน้ำนะครับผมนะฮะมาจัดแสดงโชว์นะครับผมทั้งเรือตัวที่เป็น Formula นะครับผมแล้วเป็นเรือ เอส สี่สิบ แล้วก็จะมีพวก flyboard มีพวกแบบ SUP board ต่างๆมาเนาะซึ่งในบูธครั้งนี้เนี่ยบริษัทเราเนาะก็ได้มาออกบูธด้วยแล้วก็มาเป็นสปอนเซอร์นะครับผมสนับสนุนกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนาะเพราะว่าเราเองก็อยากจะให้มีกิจกรรมดีๆในจังหวัดเราบ้างนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะที่เราไม่ได้มีกิจกรรมแบบ เป็นอีเวนต์อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราให้เขาทำบูธกันไปก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศงานคร่าวๆก่อนนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าแม่งานหลักนะครับผมของงานครั้งนี้นะก็จะเป็นบริษัทสิงห์นะครับให้ความอนุเคราะห์เนาะในเรื่องของการนำพวกเรือแข่งต่างๆนะครับทีมเรือแข่งทีม SUP board ทีมพวก flying board อย่างนี้เนาะมานะอันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มีนู่นนู่นนู่นอันนี้จะเป็นกลุ่ม food truck ครับ food truck ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีส้มตำเนาะมีไอติมเฮ้ยดูคาติมจำได้ไหมดูคาติมที่เราไปเจอที่เซ็นทรัลเอออันนี้ก็อร่อยเป็นไอติมเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะครับผมเนาะแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มน้ำปั่นต่างๆเนาะนี่ความพิเศษวันนี้นะครับผมพาไปดู บอลลูนบอลลูนบอลลูน บอลลูนเราเห็นไหม เนาะ การสปอนเซอร์เข้ามานะครับผมก็จะเป็นการสนับสนุนเนาะในเรื่องของค่าใช้จ่ายบอลลูนอย่างนี้นะครับผมที่มาเนาะ เราก็อยากจะให้คนที่โลกนะครับผมได้เห็นอะไรดีๆแบบนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าต้องบอกก่อนนะงานบอลลูนเนี่ยคือโอเคจังหวัดอื่นๆอาจจะมีจัดมาบ้างแล้วเนาะแต่สำหรับจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยยังไม่เคยมีบอลลูนนะครับผมที่เป็นลูกใหญ่แล้วก็มากันเยอะขนาดนี้นะ
นี่คือรูปของตัวละครที่เราได้จากในรูปนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพาไปดูเรือแข่งไหมเดี๋ยวผมพาไปดูเรือแข่งดีกว่า
อยู่ตรงไหนนะที่เรา
นี่
นี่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 
เห็นเป็นลูกหนูใช่ไหม
ลูกหนูที่ให้
อันนี้ก็จะเป็นพวกเรือฟอร์มูล่านะครับผมเนาะเป็นเรือเอฟวันเนาะ
จะลงเดินหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้
เป็นเรือที่ใช้ในการแข่งขันนะครับผมเนาะนี่ตัวนี้นะเป็นมาจากปตทนะครับผมเนาะ
เราจะเริ่มที่จะนำทุกท่านเนี่ยเข้าสู่กิจกรรมในช่วงของพิธีเปิด
เรือฟอร์มูล่า
ครับแล้วตอนนี้นะครับท่านไหนที่อยากจะได้มีโอกาสในการถ่ายรูปแต่ละบอลลูนนี่คือสามารถที่จะไปได้ครบเลยนะฮะเพราะว่าแต่ละบอลลูน
อันนี้ห้องขับของเขาเนาะ แอบร้อนเหมือนกันเนี่ย อันนี้จะเป็นเรือแข่งของเขาแล้วก็อันนี้จะเป็นเรืออีกประเภทหนึ่งเนาะที่
ความแตกต่างกันเห็นเลยนะว่า
เขาเรียกกันว่าอะไรนะเป็นเหมือนไซส์เล็กลงมาอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ So please just walk around here and enjoy yourself, taking
แล้วก็ ทางนู้นจะเป็นพวกตระกูลเจ็ตสกี
photo.
ต่างๆ
You know, all each balloon we have the the horse. Let's say we have the horse-based balloon that you know help uh, support
ไม่เคยเห็นมา ก่อนต้องบอกตาม ตรงว่าแบบพวกนี้แบบไม่เคยเห็นจริงนะครับผมเนาะเจ็ตสกีอาจจะเคย
each balloon because you know to use
เห็นแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไอ้พวกเรือฟอร์มูล่าต่างๆเนี่ย
power the petrol
แน่นอนว่าบ้านเราเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไม่มี
support them. So we have lots of sponsors.
แน่นอนนะครับผมเนาะ
So we have twelve balloons.
และยิ่ง เป็นเหตุจะมาจากทีมใหญ่ๆแบบนั้นด้วย
We have twelve sponsors that help us.
เนาะ
You're gonna see the brand by the side of the balloon.
อยากรู้เหมือนกันนะว่าความเร็วมันจะประมาณไหน นะครับ
So please walk around.
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งงานในในพวกของกลุ่ม snowball ปั๊มลมต่างๆเนาะนี่ มี snowball มีคริสต์มาสอะไรมาเต็มเลยนะพวกนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าชุดตกแต่งชุดนี้มาจากเชียงรายเนาะเฮ้ยพี่เพิ่งเห็นว่าบอลลูนมันไม่ได้มีแค่รูปรูปสตรอเบอรี่มันมีรูปวัว มีวัวมีรูปหน้ายิ้มมีอ๋อเพิ่งรู้ว่าแบบบอลลูนมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะ น่ารักจังเลย แต่ละอันอันนั้นเป็นรูปยิ้ม อันนั้นของ แอส ที คอนโด
The uh, the water sport, or you can go
เดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้กีฬานะครับผมกิจกรรมทางน้ำนะกำลังจะเริ่มต้นแสดงตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปตรงบริเวณตรงไหนดีพี่ครับตรงนั้นไหมดูคนให้น้องหน่อย กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม ซัพบอร์ด นะครับผม
น่าจะอย่างละสองรอบ
เมื่อสักครู่นะครับผมก็จะเป็นพวกกิจกรรมทางน้ำต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมีเรือฟอร์มูล่ามีเรือ เอส สี่สิบ มีเจ็ตสกีมี SUP board แล้วก็มี flyboard นะครับซึ่งแบบ โอ้สวยงามมากแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศงานช่วงหัวค่ำแล้ว มีการจัดนะครับผมจัดไฟนะครับผมเนาะจัดไฟจัดแสงสีต่างๆนะครับผมเนาะได้สวยงามแล้วก็อลังการมากๆเลยซึ่งแบบ เราไม่เห็นภาพอะไรแบบนี้มานานมากแล้วเนาะนี่บอลลูนเราขึ้นละ บอลลูนของบริษัท ก็ดีใจนะครับผมดีใจนะที่แบบได้มีงานดีๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยเนาะสำหรับกิจกรรมงานนี้นะครับผม ครับก็ดีใจนะครับผมได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆอย่างนี้ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมแล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อๆไปในอนาคตนะบริษัทเรานะครับก็อยากที่จะมีการผลักดันสนับสนุนนะครับกิจกรรมดีๆต่างๆของจังหวัดพิษณุโลกเราเนาะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเรา เราเป็นคนพิษณุโลกนะแล้วเราก็อินกับจังหวัดพิษณุโลกนะเราอยากจะให้จังหวัดพิษณุโลกของเราเนี่ยมีกิจกรรมดีๆต่างๆมากมายเกิดขึ้นอย่างนี้บ่อยๆนะอยากให้จัดงานแบบนี้ทุกเดือนเลยเนาะก็ฝากติดตามในทุกๆช่องทางของบริษัทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube ใน ไอ จี ใน Instagram ต่างๆนะครับผมนะแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ดีๆอะไรแบบนี้อีกนะครับก็เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวอีกนะเพราะว่า จะได้เปลี่ยน movement บ้างเนาะมีแต่เรื่องขยะขยะครับมันค่อนข้างแบบบ่อยนะก็แบบพามาดูมาเที่ยวอะไรต่างๆแบบนี้นะครับผมอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครับค่ำคืนนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ